รอ ฝนซาหน่อย ค่อยมาถึง ตลาด นัด วันนี้อยู่ที่ สายใต้ใหม่ ก็เรียกว่ามาผลัดสองผลัดแรกเขาก็ทยอย กลับกันไปบ้างแล้ว ไปที่ไหนที่ไหน ก็มีแต่ผู้ขายเหมือนเดิม เราก็ มาเสี่ยงโชค ได้นิดหน่อยก็เป็นค่ากับข้าว ต้องรู้จักใช้ ตอนนี้ ได้สูตรยาสีฟัน ที่วิเศษที่สุด สูตรโบราณ สูตรแรกของโลก คือเกลือ โอ้โห ปากสะอาดจริงๆแหม กว่าจะ ลืมไปนานแล้วโบจะซื้อยาสีฟันไม่รู้จักเท่าไหร่แล้ว ในที่สุดก็สู้เกลือไม่ได้ มันสีได้สะอาดแล้วก็ปากก็สะอาด กลิ่นปากก็ไม่มี ต้องยอมรับ